เอานกมาขายด้วยค่ะ หน้าร้าน เอานกมาใส่กรงขาย ป้าคงไปเห็นตรงนั้นละมั้ง หรือว่าลูกสาวเดินผ่านตรงนั้น เพราะลูกสาวยังเล็กอยู่ เรียนอนุบาล ป้าก็เลยซื้อมาให้ลูกสาว นี่เอามาเลี้ยงที่บ้านป้าค่ะ หมายถึงป้าที่พูดอยู่นี่นะคะ วันนั้นน่ะ ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังอยู่ข้างผนัง เพราะว่ามันเป็น มันเป็นตู้ติดผนัง ที่มันสำหรับวางแก้วด้วย แล้ว แล้วก็มีล็อกหนึ่งสำหรับวางตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเลย แฉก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 อยู่อย่างเงี้ย พอไปเงี่ยหูฟังจริงๆ เสียงมันดังแฉกแฉกแฉกอยู่หลัง หลังตู้ ตู้แก้วน่ะ ตู้วางแก้วนะคะ คว่ำแก้วอะ มันยาวนะ จากขอบประตูไปถึง ไปถึงอีกติด ติดกับผนังห้องน้ำเลยนะคะ ที่ไหนได้มันเป็นปลวก ปลวกมันขึ้นบ้านค่ะ มุ้ย ไม่สบายใจเลยปลวกขึ้นบ้าน ก็เลยบอกพ่อของลูกๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ยังไม่ไปหาไอ้ที่ที่ฆ่าปลวกมาไบก้อนสิ นึกออกเลย ฉีดไบก้อนเข้าไปตรงซอกหลังตู้ ที่มันจะยื่นเข้าไปหลังตู้โชว์ ไม่ใช่ตู้โชว์ ตู้คว่ำแก้วอะค่ะ มันเป็นตู้ติดผนัง แล้วมันน่าจะส่งผลจากไมไบก้อนเนี่ย มันทำให้นกแก้วในกรงตาย ซึ่งในแต่ละวันพอเลิกเรียนมากลับมาบ้านลูกยังไม่ได้เรียนอนุบาลจำได้ลูกยังไม่ได้เรียนอนุบาล ช่วงนั้นอนุบาลกี่ขวบไม่รู้บ้านเราค่ะจำไม่ได้แล้ว ลูกสาวกับพี่เลี้ยงเขาค่ะสองคน ก็จะนั่งดูนก นกแก้วอยู่ในกรงเนี่ย กรงนั้นจะวางไว้หน้าครัว วันต่อมาค่ะ นกตายอยู่ในกรงนั้นเลย ไม่ใช่แต่นกนะคะ แมว ไปได้แมวมาจากไหนก็ไม่รู้ ลูกแมวเล็กๆ ก็คงจะประมาณสองเดือนกว่าๆค่ะ แมวนั้น กลัวแมวมาตะปบนก เพราะแมวเคยยื่นมา ก็เอาแมวไปขังไว้ในกรงคล้ายกับกรงนกนั่นแหละค่ะ แต่มันเป็นกรงสำหรับ มันเป็นกรงนกนั่นแหละ แต่ว่ามันใหญ่หน่อย เอาลูกแมวใส่ไปได้ ตายทั้งแมวและนก โอ้ย เสียใจมากเลยอะ เสียใจมากๆเลย โอ้ย แมวเป็นอะไร แมวตัวนี้ซุกซนนะคะ เวลานอนเขาก็จะนอนแล้วเหยียดขา ขาจะชี้ขึ้นบนกรง เขาตาย ตายอยู่ในกรงเลย ตอนแรกเขาซึมก่อนค่ะ ค่อยๆซึม วันต่อมาเขาก็ตาย ยังไม่ทันพาไปหาหมอเลยตาย ป้าก็บอก เอ๊ะ เขาเป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า กลัวไปสารพัด ก็แช่ไว้ในช่องแช่แข็งตู้เย็นไว้ จะเอาไปสถานเสาวภา แล้วป้าเอาไปสถานเสาวภาด้วย แต่จนป่านนี้สถานเสาวภาไม่ส่ง ไม่ส่งผลมาบอกเลยว่าแมวเป็นอะไร มันเป็นบาปในใจอีกแล้วนะคะ คือนกแก้วก็ตาย แมวก็ตาย มันบาปในใจมากๆเลย เป็นบาป บาปจริงๆ แม้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่คิดว่าทั้งนกแก้วและแมวตายเพราะไบกอน พูดมาแล้วได้ ได้ระบายออกมามันก็ มันก็สบายใจ แต่มัน มันไม่หาย มันไม่หายไปจากความทรงจำนะคะ สงสารนกมากๆเลยอะ มันต้องตายจากไบกอน ถึงเราจะไม่ได้ฉีด ฉีดไปที่กรงนกกรงแมว แต่ตรงที่ฉีดเนี่ยมันเป็นตู้คว่ำแก้วแล้วอยู่ตรงประตูเดินไปครัว ก่อนที่จะไปถึงครัวมันจะเป็นห้องโล่ง ยาวไปจนถึงหน้าต่างนี้ไปถึงหน้าต่างอีกฟากหนึ่งเลย สองข้างบ้านเลยนะคะ พอเดินไปมาจากประตูมันก็เป็นที่โล่งใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ในที่โล่งนั่นแหละ เป็นห้องโล่งตรงนั้นน่ะ ยาวตั้งแต่ประตูด้านขวาไปประตูด้านซ้าย คือยาวเท่ากับช่วงตัวบ้าน ลูกก็จะนั่งหยอกนก แล้วกรงแมวก็จะอยู่ตรงนั้น แสดงว่าไบกอนเนี่ยมันแรง นกก็ได้กลิ่น อย่าว่าแต่ไบกอนเลย คนที่เลี้ยงนกขุนทองค่ะ ได้กลิ่นชะอมนกยังตายเลย คนเขาบอก พูดเรื่องขุนทองอีกนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ป้าทำนะ ขุนทองนี้อยู่ที่บ้านของ